ทำกินเองนะคะ สบายใจเลย หวานหอมอร่อยมาก เขาก็สุกใสแบบนี้ละ เดี๋ยวเราจะพักทิ้งไว้ให้เขาอุ่นๆก่อนค่ะ น่ากินมากเลย สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับไอศครีมรสสตรอเบอรี่สูตรนมสด ทำเองง่ายๆ ห้านาทีก็ได้อร่อยแล้วค่ะ หน้าตาดีแบบนี้เป็นไอติมโฮมเมด ไม่ใส่สี เป็นสีธรรมชาตินะคะ ขั้นตอนแสนง่ายเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ มันมีสตรอเบอรี่นะคะ เขาสุกมากแล้ว มันจะแบบเออจะเกือบช้ำแล้วนะคะ กินไม่ทัน วันนี้ก็เลยจะมาแปรรูปเป็นไอศครีมสตรอเบอรี่สูตรทำง่าย ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราก็นำสตรอเบอรี่ไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วนำมาใส่โถปั่นเลยค่ะ ตามด้วยนมสด น้ำตาล ความหวานตามชอบเลยนะคะ และสุดท้ายแป้งข้าวโพดนะคะ แล้วนำทั้งหมดมาปั่นให้ละเอียดนะคะ มาใส่ลงไปในหม้อกวนนะคะ สีสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ เปิดแก๊สไฟอ่อนนะคะ แล้วก็ใช้ไม้พายเนี่ยค่อยๆกวนให้เนื้อไอศครีมเนี่ยเขาเข้าเนื้อกันนะคะ สิ่งที่จะทำให้ไอศครีมเขาเริ่มหนืดเนี่ย มันก็คือการที่เราใส่แป้งข้าวโพดลงไป แป้งข้าวโพดเนี่ยจะเป็นตัวจับให้ไอติมหรือว่าไอตัวส่วนที่เป็นสตรอเบอรี่นมสดเนี่ยเขาเนียนแล้วก็เป็นเนื้อนุ่มนะคะ เนื้อไอศครีมจะเริ่มนุ่ม เพราะว่าเราใส่แป้งข้าวโพดนี่เอง ตอนนี้เราก็จะกวนไม่หยุดมือนะคะ คนไปเรื่อยๆ แล้วก็เปิดไฟอ่อนๆ ไม่ต้องแรงมาก ตอนนี้น้ำไอศครีมสตรอเบอรี่ของเราก็เริ่มหนืดแล้วนะคะ เขาก็สุกใสแบบนี้ละ เดี๋ยวเราจะพักทิ้งไว้ให้เขาอุ่นๆก่อนค่ะ น้ำไอศครีมสตรอเบอรี่เริ่มอุ่นแล้ว เทใส่พิมพ์หรือภาชนะอะไรก็ได้ที่เราจะเอาเข้าตู้เย็นได้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวจะนำไปแช่ตู้เย็นแล้วมาดูผลงานกันนะคะ ตอนนี้ไอติมสตรอเบอรี่นมสดก็เอ่อแช่เอาไปแช่ช่องฟรีซก็เซ็ตตัวแข็งตัวแล้วนะคะ เราก็ใช้ช้อนสเตนเลสแบบนี้นะคะ ค่อยๆขูดเนื้อไอติมออกมา โอ้โห นุ่มมาก คือเนื้อเขาไม่ได้แบบแข็งอ่ะ ไม่ได้เป็นเหมือนน้ำแข็ง แต่มันจะเป็นแบบนุ่มๆเหมือนไอติมเลยค่ะเพื่อนๆ มันเป็นไอศครีมโฮมเมดนะคะ ไอติมเขาเริ่มละลายเขาก็จะขูดง่ายขึ้นเป็นลูกแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ แล้วยังเป็นไอติมสตรอเบอรี่ที่สีแบบธรรมชาตินะคะ อันเนี้ยเป็นสีชมพูธรรมชาติไม่ได้ใส่สีเลยค่ะ ทำกินเองนะคะ สบายใจเลย หวานหอมอร่อยมาก แล้วเราก็นำท็อปปิ้งเป็นธัญพืชหรือเป็นอะไรก็ได้ค่ะ เอามาใส่ให้น่าทานมากขึ้นนะคะ น่ากินมากเลย เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ อื้อหือ หวานหอมอร่อยมาก ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูบ้างนะคะ ไอศครีมโฮมเมด ทำจากผลไม้ จะเป็นสับปะรด เป็นสตรอเบอรี่ หรือเป็นรสชาติอื่นๆก็ได้นะคะ เป็นช็อกโกแลต หรือว่าเป็นรสต่างๆชาเขียวได้หมดเลย ไว้เพื่อนๆลองทำดูแล้วส่งผลงานมาให้เจ๊ปานดูบ้างนะคะ ส่วนตรงนี้เจ๊ปานก็จะปิดฝาแล้วก็เอาไปแช่ช่องฟิตเหมือนเดิม เก็บไว้กินได้หลายมื้อเลยค่ะ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ